สวัสดีค่ะ ภาษาพาทีบทที่ ห้า ทำดีอย่าหวั่นไหว เด็กๆฟังนะคะ บทนี้ครูอาสาชวนกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่านนำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัสบรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนัน สี่คำพรันเป็นบทกลอน บทกลอนก็ต้องมีสัมผัสสระเหมือนกัน มาแล้วมาแล้วครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ใส่อะไรน่ะ จ้อยแดงแท่งไฟวิ่งไม่ลดละ รับถือกระบะจะไปช่วยครู ถุงมีขนม ข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดูหนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญเกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดีมีเรื่องมาเล่าเล่า นิทานก่อนเก่า เอ้ามาไวๆ ดูเด็กๆ ตัวเล็กนั่งหน้าถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไปดีไหมพวกเรา ดีครับค่ะครูพวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามีเศรษฐีพ่อม่าย เลี้ยงดูลูกชายเช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่มชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไปฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวชท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกภาคเพียรปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหารศีลทานกุศล พระลูกเวียนวนท่องบนตำนาน เมื่อพ่อชราลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้านช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระมานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่ รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไวไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยาม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่อง ต้องทำอย่างไร ตรงต่างฝ่ายต่างเกี่ยง ถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดินเพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมาว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไมช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดินเหงื่อรินท่วมกาย เศรษฐีนั่งนึกรู้สึกละอาย ตนเองสบายลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนาหารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลืองสิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกข์ทนตนสุขกายา พ่อลูกกลุ้มจิต นั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้า ขี่ม้า ขี่มาสองคน ขี่มาไม่นานชาวบ้านด่ากล ใจร้ายเหลือทนนี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่น วิ่งแล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำช้ำใจเหลือที่โดดลงทันทีมีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสนกังวลสงสัย จะทำแบบไหนใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดินเพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนาเข้าเขตชุมชน ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่แปลกใจเหลือล้น พ่อลูกสองคนทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัยไม่บ้าก็เมา ช่างโง่นักหนาปล่อยม้าตัวเปล่า ส่วนคนนั้นเล่าย่ำเท้าเดินมา โธ่คนอะไรช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะล่าพากันเดินไป พ่อลูกได้ฟังนั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจไม่อยากพูดจา ชวนพ่อพักก่อนนอนกันเถิดหนา ตลอดทางมาถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิดเลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไรใครก็วิจารณ์ คืนพักที่นี่คงมีชาวบ้านมาพูดระลาน รำคาญหัวใจ หากเราทำดีมีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไรไม่กลัวคำพาล แล้วชวนลูกยาขี่ม้ากล้าหาญ พ่อลูกเบิกบานถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้วแก้วตาสดใสชวนเด็กเล็กใหญ่ไปเดินเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียนอ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครูเรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทนยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียง ไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดีชีวีก้าวไกล คุณครูแก้วตาพาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจห่วงใยเอ็นดู เด็กๆรำลึกนึกพระคุณครู เสียสละเพื่อหนู อุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทาบูชาคุณครูจากมิ่งขวัญกิติวรรณกร ร่วมเรียบเรียง
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ